สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Netflix นะครับผมบนมือถือนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเจ้าชื่อโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับอ่าตรงที่ลูกศรชี้ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป Netflix ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับผม จากนั้นให้กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเพื่อนๆได้เลยครับ แล้วก็ในทางด้านขวามือด้านบนจะมีรูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆนะครับให้แตะลงไปที่รูปโปรไฟล์นั้นได้เลย จากนั้นกดไปที่จัดการโปรไฟล์ตรงนี้หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็จิ้มไปที่โปรไฟล์ของเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่ลูกศรชี้อยู่นะครับให้เพื่อนๆแตะลงไปหนึ่งที
Okay.
และก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับผมในตัวอย่างผมจะเติมตัว ดี ขึ้นมาอีกสองตัวแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆกดไปที่บันทึกทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยที่เป็นปุ่มสีเขียวๆแบบนี้นะครับผม และเมื่อกลับมาที่หน้านี้นะครับลองสังเกตดูตรงชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะเห็นว่าชื่อโปรไฟล์ได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเพื่อนๆก็กด back กลับไปใช้งาน Netflix ได้ตามปกติเลยครับผมเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ